ร่วมสร้างบุญสร้างกุศล ขอเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรพระอยู่ปริวาสกรรม และทอดพระป่าสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างวิหาร พระมงคลสิทธาจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโก ในระหว่างวันที่ 9-18 พฤษภาคม 2568 ณ วัดพึ่งรวง ตำบลพึ่งรวง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี กำหนดการในวันที่ 9-18 พฤษภาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกา ถวายข้าวต้ม ปลาท่องโก และกาแฟ เวลา 9 นาฬิกา ตักบาตรพระสงฆ์ ร่วมเป็นเจ้าภาพภัตตาหาร ข้าวต้ม น้ำดื่ม และน้ำปานะ ได้ทุกวัน และในวันที่ 17 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ร่วมพิธีสวดนพเคราะห์ สืบชะตาเสริมดวงบารมี เจ้าภาพพระป่ากองบุญละ 500 บาท รับเลทอัปปากากะไหล่เงิน ลงยาสีประจำวันเกิด ขนาด 2 บาท 1 เส้น ทำบุญพระป่า 100 บาท รับเหรียญหลวงพ่อรวย ลงยาสีขาว 1 เหรียญ จองพระป่าได้ตั้งแต่วันนี้ และรับของที่ระลึกได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หรือร่วมทำบุญออนไลน์ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดพึ่งรวง เลขที่ 560-013-3226 หรือติดต่อสอบถามได้ที่ 096-890-5917 และ 086-136-4579 ประธานดำเนินงานฝ่ายสงฆ์ พระครูบดีกาสมยศประสันโน เจ้าอาวาสวัดพึ่งรวง พระภิกษุสงฆ์วัดพึ่งรวงทุกรูป พร้อมด้วยไวยาวัจกร คณะกรรมการวัด ชาวบ้านพึ่งรวง บ้านพึ่งไทย หมู่บ้านลื่นลมทุกท่าน ร่วมเป็นกรรมการจัดงาน
ที่วัดพึ่งรวงมีหลวงพ่อใหญ่คอยอวยลูกกราบขอพรพ่อรวยด้วยบารมีช่วยชี้นำพาพระครูสมยศเจ้าอาวาสนักพัฒนา คือพระผู้มีเมตตาศิษย์หลวงพ่อรวยช่วยให้รุ่งเรือง